สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเนยก็จะมารีวิวสินค้าที่เนยรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยในการแต่งตัวนะและคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องมีติดตู้เสื้อผ้าจริงๆ และเป็นไอเทมที่ไม่ว่าจะสาวไซส์ไหนนะคะ ทุกคนใส่ได้แน่นอน และนี่คือ Bra Top จากแบรนด์ Uniqlo Bra Top นะคะคือเขาจะเป็น 2 in 1 built in bra นะคะ เห็นไหมว่าข้างในเนี่ยเขาเป็นบรานะคะ คอยยกกระชับหน้าอก เพราะว่าถ้าคนที่มีหน้าอกเยอะแบบเนิร์ดนะคะ จะรู้เลยว่าการหาตัวช่วยมาเสริมหน้าอก หรือว่ายกกระชับหน้าอกเนี่ยถ้าหามาไม่ดีนะ มันจะทำให้เราไม่มั่นใจไปเลยทั้งวัน Bra Top ของ Uniqlo เนี่ยก็เลยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่า
ตัวบราเนี่ยเขาช่วยยกกระชับหน้าอกของเรานะคะ แบบรอบตัวเลย
ข้างนอกเนี่ยก็คือเป็นเสื้อเหมือนเสื้อปกติที่เราใส่ทั่วไปเลย ดีมากๆ เพราะว่าไม่ต้องหาไอเทมอื่น หรือว่าบราตัวอื่นเนี่ยมาใส่ข้างในอีกแล้วนะคะ ตัวเดียวจบคือบอกเลยว่าสะดวกมากๆ จะมาถึงในเรื่องของการวัดไซส์กันเพราะว่าการวัดไซส์เนี่ยไม่ยากนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยมีสายวัดไซส์อยู่กับตัวนะ เชื่อว่าทุกคนมีแน่นอนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะมาวัดกันนะคะ ก็คือรอบอกนะเนื้อจะวัดเป็นเซนติเมตรนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการคำนวณมากกว่า รอบอกเนื้อนะคะ ประมาณ 95 นะ ตีไปประมาณนี้ก็จะมาวัดใต้อกกันนะคะ ใต้อกของเนิร์ดนะคะจะประมาณ 76 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเทียบกับตารางนะคะของทาง Uniqlo รอบอกของเนิร์ดนะคะ ถ้าเทียบตามตารางเนี่ยจะอยู่ที่ 75 แล้วทีนี้เราก็จะมาเทียบ cup กัน โดยเอารอบอกนะคะ ลบกับใต้อกว่าได้เท่าไหร่
ซึ่งของเนิร์ดเนี่ยลบกันแล้วนะคะ ก็จะได้ 19 เซนติเมตร
ทีนี้ก็จะอยู่ตรง cup E พอคำนวณทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเนิร์ดเนี่ยจะอยู่ที่ 75E จากนั้นเนี่ยเนิร์ดจะนำ 75E นะคะ ไปเทียบกับตารางของ Bra Top อีกรอบหนึ่งนะคะ 75E นะคะ ก็จะใส่อยู่ที่ไซส์ L เห็นไหมคะว่าการคำนวณวัดไซส์เนี่ยง่ายมากๆเลยนะ อย่างเนิร์ดก็คือใส่ไซส์ L นะคะ ก็คือได้มาแล้วแบบพอดีเลยนะคะ ไม่อึดอัดกระชับหน้าอกดีมาก
ลุคที่ 1 นะคะ คือเป็น my go to outfit ของเนิร์ดเกือบจะทุกวันเลย เพราะว่าจะออกแนว casual chic นะคะ ที่แบบไปห้างซื้อของไปทำธุระแล้วแบบเราไม่เขินนะช่วงบนนะคะเราจะใส่ตัว American Sleeve Bra Sleeveless Top ใส่สบายมากทุกคนแบบว่าคล่องตัวสุดๆ ใส่แค่ตัวเดียวก็คือมั่นใจแล้วอะเสื้อตัวเดียวคือจบมากๆนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ จริงๆจะ match กับตัวที่เป็นกระโปรงซาตินยาวๆแบบนี้ก็คือเก๋มาก แล้วก็จะ match กับตัวกางเกงที่เป็น feel แบบหลวมๆนิดนึงนะคะ เนิร์ดจะชอบ match กับส้นสูงนะคะ มันจะได้ feel แบบ quiet luxury นะ โดยเฉพาะส้นสูงแบบหัวแหลมๆประมาณนี้เนาะ
ลุคที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น casual dinner นะคะ ที่เนิร์ดชอบใส่ไป date night กับแฟนบ่อยๆนะคะ เนิร์ดชอบใส่ halter neck bra sleeveless top ทรงที่ดูเหมือนผูกคอแบบนี้คือมีบราในตัว แล้วก็ดูแพงแบบไม่ต้องพยายามเยอะเลยอะสะดวกสุดๆ ที่ไม่ต้องหาบราไร้สายใด ๆ มาให้ยุ่งยากนะ เนิร์ดชอบ match กับกระโปรงยาวๆนะคะ เพราะว่า date night เนี่ยเราก็อยากจะ embrace ความ feminine energy มากกว่าปกตินิดนึง จริงๆ รองเท้าอะจะเป็นส้นสูงนิดๆก็ได้ แต่ว่าวันนี้ขอเลือกแบบส้นสูงเปิดเท้านะคะ มันดูมีความ
เซ็กซี่เบาๆ I love แสนจะ perfect อย่างลุคที่ 3 นะคะ เนิร์ดให้ชื่อว่า sporty หรือว่า gym look นะคะ ลุคแนวนี้เนี่ย คือเขาจะดังมากในแถบยุโรป เพราะว่าคนจะใส่แนวนี้ไปเดินห้างทำธุระออกกำลังกายได้แบบครบมากๆ เหมือนเดิมเลยคือเนิร์ดจะใส่ตัว American Sleeve Bra Sleeveless Top และ match กับ legging ใส่ถุงเท้าข้อยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับ sneaker แบบนี้ก็คือดู cool ขึ้นมาเลย I love this look มากๆ เป็น outfit ที่แบบว่าใส่แล้วคือมี strong energy สุดๆ ลุคนี้นะคะ ใส่ไปออกกำลังกายเดินที่สวนได้จริงนะทุกคน ไม่อึดอัดไม่ร้อนแบบเลิศ
เห็นไหมคะเพื่อนๆ Bra Top ของ Uniqlo เนี่ย ตัวเดียวจบมาก จะบอกว่า Bra Top ของเขานะคะ support ดีมากๆเลย 360 องศา สบายไม่อึดอัดและเก็บทรงดีมากๆ จริงๆ การเลือกเสื้อผ้านะคะ ก็คือแค่เลือกให้ถูกต้องอะไรที่ใส่แล้วเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเนี่ย ใส่ไปเลยค่ะ อย่าง Bra Top ของ Uniqlo เนี่ยสำหรับเนิร์ดคือตอบโจทย์มาก เพราะว่าตัวเดียวจบไม่ต้องมาหาบราใส่ข้างในให้ยุ่งยากที่สำคัญสะดวกรวดเร็ว แม้แต่ในวันที่รีบๆเนี่ยก็ยังได้ แถมยังมีความสุภาพนะคะ ไม่ต้องกลัวโป๊เลย American Sleeve Bra Sleeveless Top
และ Halter Neck Bra Sleeveless Top
สองรุ่นนี้นะคะเขามี XS วางขายที่หน้าร้านแล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกไปหน้าร้านนะคะ สามารถช็อปออนไลน์ และวัดไซส์ตามที่เนิร์สสาธิตให้ดูได้เลย เนิร์ดชอบที่เขามีไซส์หลากหลายมากนะคะ ตั้งแต่ XS ถึง XXL เลย ถูกใจสาวมีหน้าอกแบบเนิร์ดสุดๆ เชียร์มากๆทุกคน เพราะว่าทั้ง 3 รุ่นเนี่ยต้องมีติดตู้เสื้อผ้าจริงๆค่ะ เนิร์ดก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคที่เนิร์ด mix and match ให้ดูในคลิปนี้นะคะ ใครที่สนใจไอเทมทั้ง 3 แบบตามเนิร์ดนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดจะลิงก์ทุกอย่างไว้ที่ช่อง description box สามารถจิ้มลิงก์เข้าไปชมกันได้เลย วันนี้นะคะเนิร์ดขอลาไปก่อนแล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย